ความลับ ทำไมต้องเลือก Miracle One ราคาสูงขนาดนี้ไปใช้ counter brand ไม่ดีกว่าหรอ น่าคิด เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ เราผลิตและวิจัยที่อเมริกานำเข้ามาในประเทศไทยเป็นประเทศแรกค่ะทุกคนคะ และเขาผลิตด้วยเทคโนโลยีเฉพาะที่เป็นเทคโนโลยีความลับขั้นสุดของนวัตกรรมธรรมชาติ ที่เขาช่วยในเรื่องของการสกัดสารสกัดธรรมชาติในนี้นะคะ มากกว่า 97% เนี่ยให้มีความบริสุทธิ์และความเข้มข้นสูงสุดถึง 100 เท่า มันจะช่วยอะไร มันก็จะช่วยสตาร์ฟความเด็กให้กับผิวเรานั่นเอง เคยเห็นเซรั่มกล่องใหญ่ขนาดนี้ไหมคะ ไม่ใช่ใหญ่แค่กล่องอย่างเดียวนะคะทุกคนคะ ดูนี่เลย นี่คือขวดเซรั่มค่ะทุกคนคะ ใหญ่มาก ใหญ่แบบจุใจมากๆนะคะ เพราะว่าถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้ใช้ได้ทั้งตัว ตั้งแต่เส้นผม ผิวหน้า ผิวกาย ทั่วทุกอนู เราก็จะได้ดูเด็กทั่วทุกอนูเช่นกัน ผิวเคที่นะ แต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้ ช่วงที่แพ้สารหนักๆนะคะ คือผิวหน้าเนี่ยแย่มากๆ ทั้งแห้ง ทั้งลอก ทั้งเหี่ยว ทั้งเป็นสิวริ้วรอยเต็มไปหมด หน้าเหมือนคนอายุ 50 อ่ะ จริงๆนะคะ แล้วดูตอนนี้คือผิวของคนอายุใกล้ 40 แต่บอกเลยว่าผิวนี้นะคะ เด็กๆยังอาย เดาอายุกันไม่ถูกเลยทีเดียว ดูผิว และไม่ใช่แค่เคที่คนเดียวนะคะ ที่ใช้เซรั่ม Miracle One แล้วเห็นผลแบบนี้ มีหลายคนมากๆ ลูกค้าหลายคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้ไป 6 เดือน 1 ปี บอกเลยทุกคนที่ใช้ Miracle One เกิน 6 เดือน 1 ปีไปนะคะ ผิวแบบนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนเปิดใจ ตัวนี้เป็นเซรั่มสูตรธรรมชาติ แต่เป็นธรรมชาติที่เข้มข้นและบริสุทธิ์มากๆ เพราะเขาใช้เทคโนโลยีเฉพาะ เขาช่วยในเรื่องของการสตาร์ฟผิวได้จริงๆ ต้องลอง ลองแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน 1,000,000%นะคะ มาค่ะ มาสวยทั้งตัวด้วยกันค่ะทุกคน